ย้านบ่เผ็ด ใส่เข้าไปอีกค่ะ 10 นิ้ว สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิมายำขนมจีนเนาะจ้ะเนาะ ใส่น้ำต้มน้ำปลาร้าเด้อจ้ะ พี่วันมักใส่น้ำหลายๆ มันจั่งสิบ่แข็งนั่นแหม มันบ่แข็งนะ ผงนัวนี่ขาดบ่ได้เลยจ้ะ เฮ็ดบ่ยากจ้ะ นี่นะจ๊ะ ปลาทูทอด <coughs> ทอดแล้วก็แกะเอาก้างมันออกเด้อจ้ะ ไปพร้อมกัน ใส่บักนาวจักหน่อยเด้อจ้ะ เฮ็ดง่ายๆ ผัก ต้นหอมผักชี จริงๆ มันต้องใส่ถั่วนำเด้อ ให้บ่ได้ซื้อถั่ว นี่เด้อค่ะ ถ้ามันบ่เผ็ดเราก็ค่อยใส่อีก มาค่ะ แล้วก็มากินเลยจ้ะ ใส่เส้น เส้นมันสิอมน้ำ สิเหี่ยบ่เนาะเนาะ กุ้งตัวใหญ่ ปลาทู มาค่ะ แซ่บๆ ยำ ยำ บ่เผ็ด บ่เผ็ดก็ใส่บักพริกเข้าไปอีกเด้อจ้ะ มาค่ะ แซ่บๆ ขนมจีน ยำ ยำจ้ะ ผักบุ้ง ผักบุ้งลวก มาค่ะ คำแรก ย้านบ่เผ็ด ใส่เข้าไปอีกค่ะ 10 นิ้ว ไป ผักบุ้งอ่อนซ้อนอ่อนแฮง ใส่บ่ต้องหลายมันสิเค็ม ยำ มันสิยาวไป สวัสดีค่ะ